ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาย้ายต้นกล้ากวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ที่เราย้ายลงในกระกระถางแก้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นแก้วพลาสติกนะคะ ได้แค่แปดวันเอง จริงๆแล้วอ่ะเราเพาะต้นกล้าเอาไว้ก็คือเตรียมเอาไว้เนี่ยก็คือพอดีกับสถานที่ที่เราต้องการที่จะปลูกนะคะ คือต้นกล้าเนี่ยพอดีเลย แต่ว่า มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดไม่คาดคิดนะคะ ขึ้น คือแม่เจี๊ยบก็เลยไปยกเลิกตรงตรงนั้นนะคะ คือไม่ไปปลูกแล้วตรงนั้น ยกเลิกรื้อออกเลยนะคะ ก็เลยเหลือเป็นต้นกล้าเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะเอาไปปลูกไหน ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าทิ้งนะคะ ก็เสียดายเนาะ นึกเสียดายนะคะ ก็เลยเดี๋ยว ยังไงดีอ่ะ คือ มันมีพวกขวดเนี่ยนะคะ เป็นขวด ขวด ยัง อ่า น้ำมันนะคะ เป็นพวกน้ำมัน น้ำมันพืชเนาะ ที่เราซื้อน้ำมันมาใช้นะคะ แล้วมัน ขวดมันเหลือนะคะ คือใช้หมดแล้วมันเหลือเป็นขวดแบบนี้เนาะ เราก็เสียดายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดเนาะ นี่ค่ะ พวกขวดน้ำ เนี่ย นี่ค่ะ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะคะ ไม่ค่อยสบาย ต้องขอโทษเพื่อนๆนะคะ เสียงอาจจะเปลี่ยนเนาะ ช่วงนี้ป่วยกันทั้งบ้านนะคะ เป็นไข้กันทั้งบ้าน เพราะว่าอากาศที่ Bahrain เริ่มเปลี่ยนเนาะ เริ่มจะเย็นๆเนาะ เป็นบางวันนะ บางวันก็คือหนาวมาก บางวันก็ลม บางวันก็คือร้อนนะคะ ก็เลย เริ่ม เริ่ม คือไม่สบาย บางคืนนอนไม่ได้เลย นอนคืออาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ที่นอนไอทั้งคืน แล้วก็เสียงก็ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ นี่เราจะใช้เป็นพวกนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยกระถางเล็กๆเนี่ยก็คือปลูกไปเลยนะคะ กระถางเล็กกระถางใหญ่ดีกว่า ให้เขาตายไปโดยที่ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ ก็ยังได้กินนะคะ ต้นเขาจะโตได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ไม่ต้องแบบโตสวยจนแบบ งามมากๆเนาะ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ปลูกเราก็เลยจะใช้แบบ กระถางเล็กๆนิดเดียวเนี่ยค่ะ รากเขาก็ไปได้ไม่ไกลเนาะ แล้วก็จะขดอยู่ในนี้มันก็คงจะโตไม่ค่อยแบบดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะ ต้องใช้นะคะ เพราะว่า ดีกว่าปล่อยให้เขาตายเนาะ นี่ค่ะ เหลืออีกเยอะเลย อันนี้มันพวกเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่เยอะมาก เอาไปใช้ก็เยอะนะคะ ก็ยังเหลืออีกเยอะ เดี๋ยวค่อยมา เอาไปใส่บำรุงต้นไม้เนาะ อืม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการย้ายลงกระถางเลย นั่งตัดนะคะ ก็จะเลอะๆเปื้อนๆหน่อยนะ ไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นตรงที่ที่เราจะย้ายต้นกล้าอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เราใช้เป็นพื้นที่ที่เราปลูกผักย้ายต้นกล้าเพาะเมล็ดผักเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็น ก็เป็นกระถางเก่านะคะ ที่เราใช้เป็นพวกขวดพลาสติกที่เหลือใช้เนาะ ก็เอามาตัดหน่อยนึงนะ ปกติมันยาวมันสูงประมาณนี้นะคะ ก็ตัดลงให้มันแบบสั้นๆหน่อย เพราะว่าผักเนี่ย จริงๆรากเขาอ่ะ ก็ไม่ได้ลงลึกมากนะคะ แต่เขาจะชอบความกว้างมากกว่าเนาะ นี่นะคะ ก็เจาะรูด้านล่างเจาะให้ใหญ่หน่อย เพราะว่า รากเขาจะได้ออกไปด้านนอกได้ เดี๋ยวกระถางมันเล็กเกินไป มันอาจจะโตได้ไม่เต็มที่เนาะ อาจจะไม่โอเคนะคะ ก็จะกินแบบเป็นต้นอ่อนไปก็ได้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาทำการย้ายกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ ต้นกล้านะคะ ต้นกล้าที่เราว่าจะปล่อยทิ้งนะคะ แต่ว่าเราก็ เอามาย้ายใส่ใน กระถาง กระถางเล็กๆนะคะ โตได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ก็เราไม่มีพื้นที่ปลูกเนาะ ตอนแรกเราก็กะเอาไว้แหละ เราก็มีพื้นที่อยู่หรอก แต่มันแบบว่า สถานการณ์มันไม่ให้เนาะ เราก็เลยรื้อออกนะคะ จริงๆไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่า ด้วยตอนนี้อ่ะ เจ้าตัวเล็กเขา คือเขาโตแล้วนะคะ เราก็ จะไปแบบนานๆไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปปลูกตรงนั้นก็คือมันก็ไกลไปอีก เราก็จะต้องใช้น้ำ เราก็ต้องเดินมาตักน้ำไกลมากๆนะคะ ไปรด สายยางมันไปไม่ถึงเนาะ แล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศมันเย็นๆหนาวๆเนาะ ก็เลยแบบว่า เออ ปลูกเท่าที่เราสามารถปลูกได้ ต้นกล้าพวกนี้ก็เลยแบบว่าเป็นหมันนะคะ <laughs> ว่าจะปล่อยทิ้งแล้วก็เลยไม่เป็นไร เอาใส่ในกระถางเล็กแบบนี้ก็ได้ จะโตแค่ไหนก็ไม่เป็นไร กินต้นอ่อนๆก็ได้เนาะ แบบโตได้แค่นิดเดียวแล้วเอามากินก็ไม่เป็นไร ดีกว่าแบบ ดีกว่าทิ้งเปล่าๆเนาะ เสียดายนะคะ ก็ได้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ไปนอนแล้วนะ ห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะ จะเที่ยงคืนแล้ว